กินที่นี่
ลมอยู่ในรถ
แล้วเอา
นั่งลงก่อน มาก่อนไม่ต้องกลัวนะครับนั้นมันไม่ช้าหรอก
ใช่ใช่
ถ้ามาช้าอาจจะต่อยาวอีก
ใช่เคยเจอแล้ว ผมใจถุงลุง
ได้ครับได้ครับได้ทุกอย่างเลยจ้ะ
อ้าว
ปลาสองปลาสองเป็ดสามของหนูปลา10เป็ด10อาจจะ10ก็เกรงใจกินคนเดียวสิบ้าเอาไปทำอะไรกินคนเดียว
เอาผลไม้เดี๋ยวมารอไหม
เดี๋ยวรอโทรบอกเดี๋ยวไม่เอาถามแล้วเดี๋ยวไม่เอาถามแล้วเดี๋ยวไม่เอา
เป็ดด้านหน้านี้จะอร่อยกับเพื่อนนะครับ มันเป็นเครื่องในสี่อย่างนะ
อะไรนะคะ
เป็ดด้านหน้าเนี่ย จะเป็นเครื่องในสี่อย่างไก่ด้านหลังอันเนื้อล้วน
แล้วเป็ดข้างหลังนี่เป็นไง
ๆไก่ไม่ใช่เป็ดข้างหลังอะเนี่ยด้านหลังก็คือเนื้อล้วน
เอางั้นเปลี่ยนเป็นถุงเอาเป็ดมาถุงนึงเมื่อกี้สั่งปลาทั้งหมดเอา
ๆเอาครับครับปลาเป็นข้าวต้มถุงนะ
ครับครับเพิ่มไม่เพิ่มเอาจำนวนเท่าเดิม เปลี่ยนเมนู
เป็นเป็ดหนึ่ง
ก็คือเราก็ไปชิมอร่อยไง
ครับครับเป็ดนี่จะอร่อยจริง
นั่นไง
ลุงไม่โกหกแล้วเรื่องเป็ดอะเพราะมันเป็นเครื่องในสี่อย่าง
ผมอยู่นี่แหละ อยู่วัดสาธุ
แล้วสูตรนี้หากินยากก็ด้วยนะครับ
พ่อ
ครับ
ไปที่ไหนก็ไม่เหมือน
เครื่องในไม่ค่อยมีหรอก
เคยกินเขามาช้าอดไง
นี่อร่อยกับเพื่อนครับ
เคยกิน
เอามาสามถุงใช่ป่ะ
ครับ
ลุงขึ้นมากี่ปีแล้ว20เนี่ย
ขึ้นมาตั้งพศ62นะ
62
กินที่ท่า
แห้งเป็ดกับต้มเป็ด
ท่าเรือโน่นผม
ต้มเป็ดใส่ข้อไป10 บาท
กินท่าเรือไม่ต้องเข้าแถวยาว
เดี๋ยวนี้เพิ่มข้อ
อันนี้ไม่ต้องเพิ่มนะ
แห้งไม่ต้อง
เรียบร้อย
เพิ่มแต่ข้าวต้ม
เรียบร้อยได้แล้ว
เจ๊ทอน60เอ้ยทอน50พอนะ
ของคนนู้นของคนนู้นเขาก่อน
ทอน50
ของคนนู้นเขาก่อน
ข้อของหมูสองชาม50
โอเค
โค
ทำไมพรุ่งนี้มันจะอืดนะคะ
ใส่ตู้เย็นค่ะใส่ตู้เย็นแล้วค่อย
เอาไว้พรุ่งนี้ก็ไม่อร่อยอ่ะจะซื้อไปทำไมไว้พรุ่งนี้
อร่อยนะลุง
ได้ไม่
ผมเอาไปแช่เย็นไว้ยังอร่อยเลย
แล้วแต่อ่ะ
อร่อยจริง
ไม่อร่อยก็จะกิน
เอาลุงเจ๊กก็ไม่ได้ขายอร่อยด้วยแล้วก็พูดยากเราไปกินพรุ่งนี้
อร่อยเก็บไปกินเองนานแล้วเนาะใช่ป่ะ
โอ้โหเก็บกินไหวเลย กินไหวเลยเอาต่อจากนี้เลยจ้ะ
ต่อเลย
กินที่นี่สองชาม
ก็พูดดีฮะมีข้าวต้มข้าวแห้งจ้ะ
ข้าวต้มค่ะ แล้วก็ทำข้าวต้มเป็ด20 ถุงชุดหนึ่งแล้วก็5 ถุงชุดหนึ่งค่ะ
ทั้งหมดกี่ถุงเนี่ย
25 ถุง
25ค่ะ
อะ
25 ถุง
บ้านหนึ่ง5บ้านหนึ่ง20
เอาเป็นเป็ดอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เป็ดนี้จะอร่อยกับเพื่อนครับมันเป็นเครื่องในสี่อย่างครับ
หนูกินตั้งแต่หนูตัวไอตัวนิดนึง
อ๋อกินหน้าท่านู่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
แบบเอาแบงค์ร้อยใจลุงก่อนเถอะลุงไม่มีสะทอน
ได้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยมาจ่ายเดี๋ยวค่อยมาจ่าย
โอเค
กินก่อนแล้วค่อยจ่าย
จัดไปจัดไป
ทั้งหมด25
เดี๋ยวไปคุยให้
รุ่นนี้กินตัวแล้วก็ทำมา7 บาท
เซตหนึ่ง20เซตหนึ่ง5
กินจากเด็กยันแก่คิดดูอ่ะเนาะ
เอาตักใส่ชามใครใส่ชามเอาก่อน
ข้าวเป็ดแห้งชามหนึ่ง
จะปรุงไหมอ่ะไม่ปรุงเหรอ
ใครใส่ชามใส่ก่อนนะ
สั่งกลับบ้านสั่งได้เลยไม่เอ่ย
สั่งกลับบ้านต้องต่อเจ้านี้นะสั่งได้ไม่เป็นไรเพราะมันหลายเจ้าด้วยกัน
เอาเกาเหลาเป็ดกับข้อ3 ถุง
เพราะมันยังไม่ได้เลยหรอกเพราะเจ้านี้25แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้แห้งชามเดียวนะ
ใช่ครับแล้วที่เหลือก็เป็นเกาเหลา
เข้าใจแล้วเกาเหลาเป็ดข้อ3 ถุง
ครับผม
ลุงเข้าใจแล้วจ้ะ
จ้า
เอาใส่ชามก่อนนะ เอาใส่ถุงใส่ถุงก็ต้องรอเลยนะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเอากลับบ้านเนี่ยจะไม่มีแยกน้ำนะครับเพราะลุง
ทุกอย่างครับไม่มีแยกน้ำเลยครับ
เพราะว่าลุงทำไม่ทันจริง
เราจะซื้อเปล่า
ครับ
แล้วก็ไปหุงข้าวเองจ้ะ
อ๋อคือได้นะคือก็เหมือนก็ซื้อเป็นเกาเหลาไปเนาะแล้วก็ไปหุงข้าวเอาโอเค
แล้วหุงข้าวเอาต้มเอาเองเลยจ้ะ
ครับ ซึ่งข้าวก็หุงเหมือนปกติเนาะ
ครับครับไม่มีอะไรพิถีพิถันแล้วข้าวเนี่ยเพราะลุงก็หุงธรรมดานี่แหละไม่ได้ปรุงอะไรหรอกอีหิวมันก็กินได้หมดอ่ะ
บางคนก็กลัวไม่ใช่สูตรมือลุงไง
มันไม่ใช่เกี่ยวกับสูตรเลยผมไม่ได้ขายอร่อยเลย
นี่นะครับลุงเขาไม่ได้บอกว่าของเขาอร่อยนะ
ครับขายอร่อยลุงติดป้ายไว้ตั้งสมัยไหนแล้วไม่กล้าติด
นี่นะครับ วันหนึ่งก็450ชามเหมือนเดิม
450ชามครับ ยังเป็ดยังมีอีกหม้อเพราะเป็ดใส่กระทะใหญ่
ครับอ๋อคือ
ไก่เนื้อล้วนๆอยู่ด้านหลังครับ
เป็ดนี่คือเบอร์หนึ่งเลย
ครับครับ ถ้าคนไม่กินเครื่องในก็แนะนำให้กินไก่ได้ครับ
ครับ
ไก่กับปลาครับ
แนะนำใครจะมาเนี่ยให้ดูในเพจข้าวต้มตาเจ๊กนะครับเขาจะบอกไว้เลยว่าวันไหนขายวันไหนหยุดจะได้มาไม่เสียเที่ยวเนาะ
ครับครับครับดูในนั้นเลยครับ
ถ้ามาถามลุงเนี่ยลุงก็จะบอกว่าให้ดูในโทรศัพท์
ครับครับดูในโทรศัพท์ไม่รู้อยู่ตรงไหนเขาลุงยังไม่รู้จักเลย เพราะโทรศัพท์ลุงอะรับก็โทรอย่างเดียวจ้ะ ทำอะไรไม่ได้เลยจ้ะ
ครับ
โทรได้รับได้ก็ดีแล้ว
อันนี้ทำใส่ถุงใช่ไหมครับ
อันนี้ใส่ถุงกันครับ
20
เจ้าเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ
25เนี่ย อันหนูมีใส่ถุงเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับ
กินชามอย่างเดียวนะ
เอาอย่างชามอย่างเดียวพอ เป็นสุดยอดที่ต้องมาลองกันให้ได้นะครับ มาแม่กลอง ต้องข้าวต้มเรือ ตาเจ๊ก ชามละ 20 บาทเท่านั้น
เนี่ยคะหนูเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะไหนมาจัดการก็ดิ
25 ถุง
25 ถุงแล้วกินไปกี่ชาม
กับ2 ชาม
ฮะ
2 ชาม
ก็เป็น27
540
ครับเอาลูก
จ้าให้ใบพันไม่มีทอน
อันนี้น้ำคุกคิดทั้งสองชามเลยจ้า
จ้า
ครับ
ต่อจากนี้
เอา
อายุยืนยืนนะ
ใส่
อะไรจ๊ะ
ถ้วยค่ะ
อายุยืนยืนนะห้ามเจ็บห้ามป่วย
ไก่น้ำค่ะ แล้วก็ปลาแห้ง
โอ้โห แหม
ของผมยังไม่
เอาใส่ถุงใส่ชาม
ใส่ชามค่ะ
ของผมยังไม่ครบนะลุง
ไก่
อะไรกัน
ค่ะ
ไม้ครับ
ไม่สั่งไม่ครบเลยสั่งแค่สองชามเอง
ไม่ ไม้เร็วเร็วเรียกลุง
เนี่ยเขามานี่แล้วนี่ไง
เร็ว
อะไร
ไม้สั่งอีกกี่ชาม
ก็สั่งแห้งเป็ด น้ำเป็ด แล้วก็แห้งปลา น้ำปลา
อ่า
อ๋อสั่ง4 ชาม
ใช่
ได้ยินว่าสั่ง
ใส่น้ำ
แห้งปลา
<laughs>
แห้งปลาน้ำปลาแห้งเป็ดน้ำเป็ดเลยใส่น้ำไป2 ชามนึงไง น้ำท่วมเลย
เออ
เขาสั่งเมื่อกี้นี่แห้งเป็ดน้ำเป็ดก็เราหาทำแห้งเป็ดก็ใส่น้ำเป็ดไปเทียบเลย แห้งปลาก็ใส่น้ำปลา
ไม่เป็นไร
แกหนูต้องบอกเขาต้มปลาแห้งปลา
เออ ไปสั่งแบบสั้นๆไง
แต่พูดอย่างนั้น ลุงเข้าใจยากเลย ลุงเข้าใจว่าใส่แห้งเป็ดใส่น้ำเป็ดแห้งปลาใส่น้ำปลา ลุงว่าเอ๊ะทำไม ไม่รู้ว่าสั่งอย่างเหมือนกัน เอา
ครบแล้วเนาะ
อันนี้ครบนะ
โอเค
ทีหลังต้องสั่งแห้งเป็ดน้ำเป็ดเนี่ยไม่ใช่
ใส่ชามค่ะข้าวต้มไก่น้ำหนึ่งแล้วก็ข้าวต้มปลาแห้งหนึ่งค่ะ
เอาลูก
สั่งแบบนี้ชัวร์เลยเนาะ
ครับต้มไก่แห้งปลาไง อร่อย อันนี้ไก่ที่ล้วนๆเลยจ้ะ กินไก่ไม่มีเครื่องในเลยครับ ถ้าเป็ดจะอร่อยกว่าไก่นะครับเป็นเครื่องใน4 อย่าง
กินแล้วจะซ้ำมาสั่งได้เลยนะครับ
ครับต่อมาด้านหน้าได้เลยจ้ะกินแล้วก็จ่ายตังค์ก็ได้ลูก
จะ
ได้ค่ะ
มีใส่ถุงไหม
ไม่มีค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินแล้วก็จ่ายตังค์ได้จ้ะ
เอาแห้งเป็ดหนึ่งแล้วก็น้ำเป็ดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่มันมีคนที่ ล้วงได้และสลากก็มี เขาก็เลยก็มาถามว่า ได้ไหม คนเข้าไปอ่ะ มีเหตุผลโดนได้ อะไร เนี่ย
แล้วมีใส่ถุงไหมคะ
ไม่มีครับ
เอาต่อจากนี้เลยจ้ะ
แห้งเป็ดสองชาม
มาแล้วครับ skill เทพ เหลือทีละ2ชามเลย
ครับถ้าใส่ชามมันไวครับ สั่งชามก็ทำได้ชามครับ
นี่คือ
แล้วมีใส่ถุงไหมครับ
ลุงเจกบอกว่าอร่อยที่สุด
ครับ เป็ดจะอร่อยที่สุดเลยครับ
นี่คือข้าวแห้งเป็ดนะครับปกติเนี่ย จะใส่น้ำน้อยกว่านี้พอดี ลูกสาวเขาสั่งสับสนไปนิดนึง แต่อร่อยเหมือนเดิม อันไหนปลานี่ใช่ไหม นี่เป็นข้าวต้มปลา รสชาติแบบ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมาก แต่ก็อร่อย